คำอธิษฐานขอพรให้ตั้งนโมสามจบนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโอะำำกกะต,ตอะระหะโตสัมมาสัมพุธทธสะคำนมัสการพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัางพระขวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระขวัตาธรรมโมธรรมมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโคสังคังนมามิพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพระองค์ทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพสพทุกสัพพโกสัพพโลกสัพพภัย จับพระเคราะห์เนียฐจันไลไรงพ้นจากตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ